สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านและก็ชุมชนคนรักงานบอนไซทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับในงานบอนไซเชิงประหยัดนั่นเองนะครับสไตล์ครูชัยยงนะครับ มาดูวันนี้ผมจะนำเสนอ เรื่องของไม้ชนิดหนึ่งเป็นที่นิยม ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งความนิยมในอันดับต้นเลยทีเดียว นั่นก็คือโมกครับด้านหลังผมนี่เองนะครับ โมกชนิดนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน3กอนะครับกอที่1ที่2และที่3นะครับ แต่ไม่ได้สนใจนักนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งได้ไปพบคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับ การสร้างบอนไซด้วยโมกลาของเฮียโอนครปฐมนะครับ ผมจึงได้มา เริ่มต้นที่จะหาวัตถุดิบจากต้นโมกครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ มีจุดเด่นมากเลยนะครับ เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็ว มีดอกมีกลิ่นหอมในตอนกลางคืนนะครับ หอมมากเลย นะครับ ลมพัดมาเย็นๆหอมชื่นใจ นะครับ ท่านที่นำไป โมกนั้นไปสร้างเป็นไม้ทรงต้นนั้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทำเป็นกิ่ง นะไม้ทรงต้นเป็นกิ่งเลี้ยงกิ่งจัดความสมดุลโอ้โหออกมานี่สุดยอดเลยนะครับ โมกถือว่า โมก3กอนี้นะครับ ก็ปลูกไว้10กว่าปีแล้วนะครับ ผมก็ตอนไว้2เดือนแล้ว นะครับ แต่รากไม่ค่อยออกหนักเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ใช้วิธีการ รดน้ำเอานะครับ รดน้ำตุ่มตอนเอาครับ ดูครับ2เดือนนะครับ กิ่งพอเราตอนนะครับ เป็นผมตอนต้นหนึ่งก็3-4 ตุ่ม 5 ตุ่มแล้วแต่จังหวะนะครับกำหนดกิ่งไว้เลย นะครับเนี่ยกำหนดกิ่งไว้ตั้งแต่แรกว่าเราต้องการทดไว้เลยว่าจะขึ้นกิ่งอย่างไร นะครับ ตัดมาดูครับ บาง ตุ่มก็ออกรากเยอะ บางตุ่มก็ออกรากน้อย นะครับ ขึ้นอยู่ที่อายุของกิ่งด้วย ถ้าเป็นกิ่งใหม่ก็จะออกรากเยอะหน่อย ก็นำมาจัดกิ่งแช่น้ำครับ ก่อนที่จะนำลงปลูกในกระถางต่อไป ดูแล้วนะครับ ระบบรากก็ พอใช้ได้ครับ ในหน้าแล้งก็ถือว่า ระบบรากได้2เส้น 3เส้นนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ พอโมกจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะชำได้ครับ แต่ถ้าตัดมาชำนั้นนะครับ ผมก็ห่วงเรื่องกิ่งนะครับ ก็เลยตอนใช้วิธีตอนจะกำหนดกิ่งได้นะครับเนี่ยผมก็มาเข้ากิ่งเลย เราเลือกไว้แล้วนะครับ กิ่ง1กิ่ง2แล้วค่อยตอน นะครับ เข้าลวดเพื่อบังคับทิศทางของกิ่งนะครับ ผมก็จะสาธิตให้ดู 4 กิ่งนะครับวันนี้ กิ่งที่1นั้นเลือกกิ่ง1กิ่ง2นะครับมี2กิ่ง นะครับ ต้นนี้ก็ เอาเป็นธรรมชาติไปครับให้มี4กิ่งขึ้นมาก็เข้าลวด บังคับทิศทางเขา นะครับไม่ใช่ การเข้าลวดในงานบอนไซไม่ใช่เรื่องเทนะครับไม่ใช่บอกว่าโอ้โหนี่เข้าลวดแล้วเทจังเลยไม่ใช่นะครับมันเป็นการที่เราจะต้องบังคับกิ่งให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ นะครับเมื่อเราเข้าลวดไปเขาก็จะโตขึ้นเองกิ่งเมื่อโตแล้วก็ จะอมลวดนะครับนั่นหมายความว่าลวดก็จะเข้าเนื้อเขาเราต้องแกะลวดนะครับ แล้วก็ถ้าทิศทางยังไม่ได้ก็เข้ามาอีกรอบหนึ่ง นะครับจนกว่าจะได้ที่ โมกกลุ่มนี้นะครับกว่าจะได้ที่จริงๆแล้วก็คงจะใช้เวลา ประมาณสัก6ปีขึ้นไปนะครับ5ปี6ปี นะครับจึงจะสามารถที่จะเห็นต้นสวยงานจึงจะจบ โดยประมาณนะครับน่าจะ5ปี นะ5ปีอัพอยู่แล้วนะครับ ต้นนี้ผมเก็บกิ่งไว้ทั้งหมด4กิ่งครับ นะครับให้เป็นทรงแบบธรรมชาตินี่แหละนะครับให้ขึ้นพร้อมกันเลยแยกกิ่งออกมาเดี๋ยวก็ทดนะฮะทดแล้วก็แยกกิ่งทดต่อไป นะครับให้เป็นทรง ตามแบบธรรมชาติเขานะครับผมเห็นเฮียโอทำแล้วก็สวยครับ กิ่งเขาก็ขึ้นแบบนี้แหละ นะครับผมไปดูคลิปเขาแล้วโอ้โหน่าสนใจถ้าใครสนใจไปดูคลิปเฮียโอนครปฐมได้นะครับ ในเรื่องโมกที่เขาเก่งมากนะครับ ของผมนี่ผมทำแบบสมัครเล่นนะครับ ของเขานั้น พอเขาชำ แล้วก็ต้องเลี้ยงไป 5-6 เดือนแล้วก็ไป จัดระบบรากอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจัดระบบรากอีกครั้งหนึ่งในตอนสัก 5 เดือนขึ้นไปนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ โมกนี้มีลักษณะเด่นก็คือ เขา เจริญเติบโตได้เร็วครับระบบรากแตกเร็ว ใช้วิธีการทั้ง ตอนกิ่ง นะครับชำกิ่งได้หมดเลยนะฮะเป็นไม้ที่น่าเล่น นะครับดอกมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ ในมุมของผมนะครับข้อเสียก็คือ ระบบกิ่งเขาน่าจะหักง่ายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าลวดดัดเนี่ยต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง นะครับ แต่ว่ากิ่งเนี่ยพอทดแล้วก็จะสวยครับโมกจะสวยมาก นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบ ที่เขาเลี้ยงกันนะครับ ผมเลี้ยงแบบทางลัดครับ ไปเลือกกิ่งใหญ่แล้วตอนเลย นะครับพอตอนเสร็จปุ๊บ พอเราตอนนะครับกิ่งเขาจะขึ้นของเขาเองนะครับ พอถูกตอนแล้วเขาก็จะ แตกกิ่งเราก็ได้กิ่งมาพอดีครับ นะฮะเป็นวิธีลัดได้ตั้งเยอะนะครับใช้วิธีการตอน ถ้าท่านสนใจในเรื่องการตอนนะครับโมก ว่าตอนอย่างไรให้ได้หลายกิ่งในหนึ่งต้น นะครับ ผมใช้วิธีการตอนครับถ้าขุดเอามาต้นเดียวเนี่ยได้แค่ ตอเดียวแต่พอตอนได้เป็น โอ้โห 5-6 กิ่งนะครับต่อต้นหนึ่ง กอหนึ่งก็ได้ตั้ง10กว่าตุ้มนะครับ3กอนี่ร่วม40 30 40เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องการตอนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าต้องการดูวิธีการตอนโมกผมจะได้ ลง วิธีการตอนสาธิตให้ดูรีวิวให้ดู นะครับในคลิปต่อไป นะครับว่าตอนอย่างไร นะครับให้ได้กิ่งเลย นะครับพอตัดตุ้มตอนใน2เดือนเนี่ยขึ้นกิ่งแบบนี้ได้เลยครับ เราก็มีไม้ที่เริ่มต้นที่จะเล่นได้สบายเลยครับ แบบนี้นะครับพอเราลง กระถางหรือกระมัง นะครับใช้ภาชนะใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับรากจะเดินเร็ว เมื่อรากเดินเร็วแล้วนะครับระบบรากแข็งแรงอีกประมาณ4เดือน5เดือนนะครับเลี้ยงไว้ นะครับเราก็มาจัดระบบรากใหม่ทีนี้ พอจัดระบบรากใหม่ก็เลี้ยงกิ่งต่อไปจัดกิ่งนะครับ ก็จะสวยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับต่อ1ต่อ2ต่อ3ต่อ4นะครับ4กิ่งนี้2กิ่งครับ ผมทำเป็น2กิ่งอันนี้2กิ่งคู่ครับ ก็จะทดนะครับ นี่4กิ่ง แต่เป็น4กิ่งแยกกันครับ จัดสมดุล แล้วก็ทดนะฮะแล้วค่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทดกิ่งจัดระเบียบกิ่งอันนี้เหมือนกันครับ4กิ่งแต่เป็น2คู่ นะครับ2คู่เคียงกัน นะครับ พอเราเขียงหน้าเราก็เดี๋ยวทายาไว้นะครับ หรือไม่ทาก็ได้ครับก็ตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่สวยนักนะครับเราก็ทายาป้องกันนะครับให้เปลือกเจริญเติบโตนะครับ ก็ดูนะครับลักษณะนี้ข้อดีของการตอนกิ่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะได้ไม้เริ่มต้นในการที่จะสร้างบอนไซเลยใน2เดือนเท่านั้นนะครับ2เดือนเรามีไม้ทันทีสร้างกิ่งได้เลย นะครับดีกว่าที่เราจะต้องไปขุดมาแล้วก็มาสร้างทีละกิ่ง นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับถ้าใครสนใจที่จะ ดู ให้รีวิวเรื่องการตอนกิ่งโมกหรือกิ่งไม้ชนิดอื่นก็คอมเมนต์ไว้คลิปด้านล่างนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ